ภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยต้องยอมรับว่าจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนั้น มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย โดยในยุคหลังๆจะพบได้ว่าคนไทยในพื้นที่เมืองอย่างกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล มักจะให้ความสนใจกับคอนโดมิเนียมที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดและเป็นที่นิยมค่อนข้างมากเมื่อช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตาม คนไทยส่วนใหญ่ยังคงคุ้นชินกับภาพของอสังหาริมทรัพย์ในลักษณะของบ้านแนวราบ ขณะที่ปัจจัยที่ส่งผลต่อภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์นั้น คงหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์ภายในประเทศ ทั้งทิศทางของเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับ กับภาพของอสังหาริมทรัพย์ที่มันค่อนข้างที่จะ เป็นบ้านแนวราบซะเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่ยุคสมัยในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ยุคที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเนี่ยก็คือยุคเมื่อสมัยสักห้าปีที่แล้ว สิ่งที่มันทำให้เปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ยก็คือ เรื่องของน้ำท่วม
ตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้รับแรงหนุนจากมาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนและการจดจำนองอสังหาริมทรัพย์ ที่รัฐบาลประกาศใช้ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งส่งผลต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างเต็มที่ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งโดยภาพรวมแล้วมาตรการดังกล่าวนั้นถือว่าได้รับผลตอบรับในระดับที่ดี แต่ทั้งนี้หลังจากหมดมาตรการดังกล่าว ภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มชะลอลงในเรื่องของการขาย
ในช่วงครึ่งปีแรกต่อเนื่องไปถึงเดือนกรกฎาคมนะประมาณหกเจ็ดเดือนเนี่ย ตลาดก็จะดีมากในช่วงสี่เดือนแรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยังมีมาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนอง ที่กระทรวงการคลังประกาศไว้มาตรการดังกล่าวเนี่ย มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้วมาถึง ยี่สิบแปด เมษายนปีนี้ นั้นช่วงเดือนมีนาคมเมษายนเป็นสองเดือนที่มี การโอนกรรมสิทธิ์กันมโหฬารเลยนะ เฉพาะอย่างยิ่งคอนโดมิเนียมนะห้องชุดเดือนมีนาคมปีนี้ โอนมากกว่า ปีที่แล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะเท่าครึ่งนะ ส่วนเดือนเมษายนเนี่ยโอนกันสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เราก็สามเท่าครึ่งนะ โดยภาพรวมโดยภาพรวมเนี่ยมาตรการดังกล่าวก็ได้ผล มากแต่ว่า มาตรการดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ผู้ประกอบการ ไปเน้นเรื่องของการระบายสต็อกสินค้าเก่าซึ่งมีอยู่แล้วที่สามารถพร้อมขายพร้อมโอนได้ นะครับ แต่พอหมดมาตรการดังกล่าวปุ๊บเนี่ยพฤษภามิถุนาตลาดก็ชะลอลงในแง่ของการขาย ก็กลับมีการมีการเปิดโครงการใหม่มากขึ้น เพราะว่าพอระบายสต็อกเก่าเสร็จก็มาเปิดโครงการใหม่เดือนพฤษภามิถุนายนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอเรารวมตัวเลขหกเดือนเข้าด้วยกัน ของหกเดือนแรกปีนี้กับหกเดือนแรกปีที่แล้วเนี่ย ก็ยังเห็นว่าตัวเลขโครงการเปิดใหม่ได้ลดลงมา ต้องมองสองสองมิตินะมิติที่เป็นช่วงของการขายการโอนเนี่ยช่วงแรกจะดีมากแต่พอแล้วก็แล้วก็ การการขายการโอนโครงการเก่าได้ดีแต่โครงการเปิดใหม่น้อยนะครับซึ่งมันต่อเนื่องมาถึงเดือนพฤษภามิถุนาด้วยแหละมันจะชะลอลงหน่อย
นอกจากนี้เมื่อมองภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วง หก เดือนแรกของปี จะพบได้ว่าบ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น มีอัตราการเปิดที่ลดน้อยลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แต่ภาพรวมหกเดือนแรกเนี่ยจัดสรรเปิดแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วย ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเปิดประมาณ สองหมื่น หน่วย นะจาก สองหมื่น เหลือหกหรือ หนึ่งหมื่นหกพัน ส่วนห้องชุดหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยนะ ปีที่แล้วช่วงประมาณหกเดือนแรกเปิดประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน แต่ปีนี้เปิดประมาณแค่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน เอง มันก็ก็ drop ลงไปงั้นทั้งจัดสรรทั้งคอนโดก็ drop นะครับน่าจะ drop ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมนะ จัดจัดสรรจะ drop ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคอนโดจะ drop ประมาณสักเกือบเกือบสี่สิบเฉลี่ยไปเฉลี่ยมาก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหกเดือน กรกฎาคมเริ่มมีโครงการเปิดใหม่มากขึ้นนะเพราะว่าเป็นไปตามคาดการณ์ คือ มาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองเนี่ยเคยมี ประกาศใช้มาแล้ว หลายยุคหลายสมัยหลายครั้งนะทุกครั้งก็จะเหมือนกันนะก็คือว่า พอช่วงปลายปลายของมาตรการก็จะ ซื้อโอนกันเยอะแยะแล้วก็พอผ่านไปพอหมดมาตรการปั๊บเนี่ยนะสองเดือนหลังจากหมดมาตรการเนี่ยตลาดก็จะ ชะลอการขายผู้ประกอบการก็หันไปเปิดโครงการใหม่เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ กรกฎาคมเราก็เห็นว่ามีโครงการเปิดใหม่มากขึ้นนะแต่เมื่อดูรวมหกเดือนแรกรวมกรกฎาคมแล้วไปรวมหมดห้าเดือนหลังของปีนี้จากการคาดการณ์เนี่ย หน่วยที่เปิดขายใหม่ในปีห้าเก้าปีนี้ ก็ไม่น่าจะสูงไปกว่าปีที่แล้วนะฮะยังเก่งเนี่ยนะคงประมาณสักเท่าปีที่แล้วซึ่งถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็อาจจะ drop ลงนิดหน่อยนะลงนิดหน่อยในแง่ของโครงการเปิดใหม่ คราวนี้ การที่หน่วยคอนโดมิเนียมหน่วยห้องชุดเปิดขายใหม่ลดลงเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลเท่าไหร่นักในแง่ของ ในเชิงของการดู demand supply เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ supply ของคอนโดมากเกินไป เพราะว่าในบางพื้นที่ที่มีการเปิดหน่วยคอนโดมากเกินไปแล้ว ราคาก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยโต
แม้ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจะเริ่มมีโครงการเปิดใหม่มากขึ้น แต่เมื่อรวมช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเดือนกรกฎาคมเข้าด้วยกันแล้ว ประกอบกับการคาดการณ์ในช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีก ห้า เดือน คาดว่ายอดหน่วยโครงการที่เปิดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น อัตราการเปิดไม่น่าจะสูงไปกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยกำลังอยู่ในยุคที่เปลี่ยนผันจากบ้านจัดสรรเป็นคอนโดมิเนียม โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีโครงการรถไฟฟ้าหลากหลายเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อเข้าตัวเมืองได้ และเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น
ถ้ามองระยะยาวไปเลยนี่นะ ก็จะเห็นว่าจะมีรถไฟฟ้าที่ให้บริการทั่วกรุงเทพปริมณฑลเต็มไปหมด เพราะในอดีตที่ผ่านมาเราเห็น บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที เนี่ย มัน จะกระจุกอยู่ในเขตธุรกิจเขตเมืองหลวงแต่เราก็จะเริ่มเห็นว่ามีกระจายออกไปบ้างแล้ว เช่นเนี่ยสายสีม่วงก็จะไปถึงฝั่งเมืองนนท์ฝั่งบางใหญ่ถึงบางใหญ่แล้วก็จริงๆต่อไปถึงบางไผ่แต่บางไผ่เป็นเดโปเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงนะแล้วก็อีกหน่อยก็จะวิ่งไปสู่ปราการยาวออกไปทางยาวออกไปในอนาคตไปในที่สุดอาจจะไปถึงบางปูนะครับแล้วก็ สายสีแดงรถไฟชานเมืองนะครับก็ไปทางบาง ไปทางรังสิตไปทางตลิ่งชัน เพราะฉะนั้นปีห้าเก้าเราเห็นสายสีม่วงปีหกสิบปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่อาจจะไม่มีสายใหม่เปิดให้บริการนะแต่ว่าประมาณปีหกสิบเอ็ดสายสีแดงก็คงจะให้บริการได้ แล้วก็หกสิบสองยังไม่เห็นโครงการที่มีกำหนดเปิดหกสิบสองแต่หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้าเนี่ย สามปีดังกล่าวเนี่ยหกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้าน่าจะมีรถไฟฟ้าเปิดให้บริการอีกหลายสายมากเลยนะครับความสำคัญก็คือว่า โครงการที่อยู่อาศัยเกิดใหม่ จะมีมากขึ้นที่กระจายออกไปสู่ชานเมือง และไม่ต้องกระจุกอยู่ในบริเวณดั้งเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองก็มีทางเลือกในการออกไปพัฒนาอย่างโซนอื่นซึ่งราคาที่ดิน จะถูกกว่าราคาที่ดินในใจกลางเมืองหรือในโซนที่เติบโตไปแล้ว ผู้บริโภคเอง ก็มีช้อยส์ให้เลือกมากขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่จุดไหนในปริมณฑลเนี่ยก็สามารถเดินทางเข้าเมืองได้หมดเพราะรถไฟฟ้าทุกเส้นทางเนี่ยมันมันเชื่อมต่อกันได้หมดทางเลือกในอนาคตของตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลจะมีมากมายทั้งสำหรับผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภคด้วยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนอสังหาบ้านเรา ครั้งใหญ่มากเลยนะก็คือ การที่ภาครัฐเข้ามาปรับเรื่องระบบราง ในอีกห้าปีประเทศไทยเนี่ยกรุงเทพมหานครจะมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายใยแมงมุมจากหกสิบสถานีจะเพิ่มเป็นสองร้อยกว่าสถานี ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาตั้งไม่รู้กี่เท่า ซึ่งไอ้สองร้อยกว่าสถานีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันกระจายไปยังโซนต่างๆกรุงเทพตอนเหนือกรุงเทพตะวันออกกรุงเทพตะวันตกแล้วก็วิ่งเชื่อมโยงกันให้วิ่งทุกสายเนี่ยวิ่งเข้ามาเชื่อมโยงกันในเมืองได้แปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราต้องการบ้านในเมืองต้องการบ้านที่แบบเดินทางไปไหนต่อไหนได้เราต้องมาเกาะอยู่กับไอ้หกสิบกว่าสถานีนี้ แต่ในอนาคตเนี่ย เราสามารถที่จะอยู่ตรงสถานีไหนก็ได้อีกสองร้อยกว่าสถานีมันมีตัวเลือกมากขึ้น
อย่างไรก็ตามภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ต่างจังหวัดในปัจจุบันอาจจะมีความแตกต่างจากเมื่อหลายปีก่อนเนื่องจากตลาดคอนโดมิเนียมในพื้นที่ต่างจังหวัดนั้นไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักมีการเปิดโครงการบ้างแต่ถือว่าน้อยหากเทียบกับพื้นที่ในกรุงเทพมหานครแต่ส่วนมากแล้วพื้นที่ต่างจังหวัดนั้นจะเติบโตในลักษณะของบ้านจัดสรรหรือบ้านแนวราบเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากเป็นความคุ้นชินของผู้ที่อยู่อาศัยในท้องถิ่น
ตลาดต่างจังหวัดในวันนี้เนี่ยอาจจะต่างไปจากเมื่อ สองสาม ปีก่อนตรงที่ว่าตลาดคอนโดมันนิ่งนะไม่ค่อยมีใครเปิดแล้วเปิดน้อยยังเปิดอยู่แต่เปิดน้อยนะครับเปิดเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมามีการลงทุนและมีการ มีการซื้อลงทุนค่อนข้างมากสำหรับตลาดคอนโดมิเนียมต่างจังหวัด แล้วก็ supply ออกมามากตอนนี้ก็ผู้ประกอบการเดิมที่ไปจากส่วนกลาง ไปเปิดโครงการคอนโดในต่างจังหวัดก็ถอยทัพกลับมาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าตลาดต่างจังหวัดส่วนใหญ่ จะเติบโตในเชิงของบ้านจัดสรรบ้านแนวราบนะครับเพราะว่าความคุ้นชินความเคยชินของผู้ผู้อยู่อาศัยใน ในท้องถิ่นเนี่ยยังเคยชินกับเรื่องของที่อยู่อาศัยแนวราบ อยู่
แน่นอนว่าปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนั้นที่ล้วนเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับทิศทางของเศรษฐกิจเป็นหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์
ความเสี่ยงอื่นๆเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจต่างประเทศนะนะ ก็ก็จะเป็นเรื่องเฉพาะเฉพาะเฉพาะจุดเฉพาะทาง
การซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยปัจจัยที่สำคัญมากๆที่เราพิจารณาคือเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เขาคิดว่าสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง ตลาดมันเป็นยังไงต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะแย่ลงมันจะดีขึ้นมันจะมีผลในการตัดสินใจค่อนข้างที่จะมาก ดังนั้นเนี่ย ใน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอนาคตอีกสักปีสองปีสามปีเนี่ย คนจะตัดสินใจซื้อบ้านตลาดจะซบหรือตลาดจะดีมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซึ่งความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมันมาจากไหนมันมาจากเรื่องที่เรามีความรู้สึกต่อเศรษฐกิจของบ้านเราในช่วงนี้เช่นช่วงนี้รู้สึกว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ดีทำมาค้าขายไม่ดีแล้วเราอยากจะเป็นหนี้ไปอีกสามสิบปีไหมเราก็จะต้องมาคิดแล้วใช่ไหมแล้วยังมีเรื่องของภาคการเมืองซึ่งเรากำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านอันนี้ก็คือเรื่องของภายในประเทศเรายังไม่นับเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจโลกแล้วก็เรื่องของการเมืองระดับโลกซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ต่อให้สภาพเศรษฐกิจสภาพการเมืองทั้งภายในภายนอกสภาพความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจะเป็นยังไงมันก็แค่ไซเคิลหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นตกสภาพตลาดตกไปสักระยะหนึ่งแต่สุดท้ายคนก็ต้องกลับมาซื้ออยู่ดีซึ่งมันก็จะเป็นไซเคิลที่มันมีเกิดมีดับมีโตมีมีตกเป็นเป็นปัจจัยพื้นฐานปัจจุบันที่เราก็คงจะต้องเดาทางได้อยู่แล้ว
ส่วนทิศทางของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น คาดว่าจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเรื่องของกำลังซื้อนั้นจะยังคงมีต่อ โดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากอนาคตตัวเมืองของประเทศไทยจะมีระบบขนส่งมวลชนที่รองรับเรื่องการเดินทางเพิ่มมากขึ้นและดีขึ้น
ปีหน้าผมมองว่าตลาดก็น่าจะดีขึ้นนะครับคือตลาดเนี่ยตลาดอสังหาตลาดกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะ มีคนซื้ออยู่แล้วนะกำลังซื้อไม่ตกนะครับกำลังซื้อไม่ตกเพราะว่า ระบบขนส่งมวลชนที่ดีขึ้นนะการเดินทางที่สะดวกสบายขึ้นเวลาเราพูดถึงปัจจัยปัจจัยการอยู่อาศัยการซื้อเนี่ยผู้บริโภคผู้ซื้อและผู้ประกอบการเองก็มองหา location ที่สามารถเดินทางได้สะดวก
ขณะที่แนวโน้มของเศรษฐกิจไทยในปีหน้านั้น คาดว่าจะดูดีขึ้นตามลำดับ หากไม่มีผลกระทบในเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจต่างประเทศเข้ามากดดัน แต่อย่างไรก็ตามปัจจัยต่างประเทศเป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดเดาได้ จึงจำเป็นต้องระมัดระวังและติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา